บ้านพร้อมอยู่คัสสันคุ้มค่ามืออาชีพกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้จะพาคุณไปดูบ้านมือสองที่อยู่ในความดูแลของธนาคารไทยพาณิชย์เป็นบ้านที่อยู่ในทำเลดีนะคะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรปราการและตัวบ้านเองก็เป็นบ้านประหยัดพลังงานด้วยเพราะว่าวัสดุที่เลือกใช้หลายอย่างเนี่ย มีคุณสมบัติในการลดความร้อนไม่ว่าจะเป็นอิฐมวลเบาไม่ว่าจะเป็นกระจกเขียวตัดแสงมีฉนวนกันความร้อนแล้วเขาก็ยังเลือกใช้สุขภัณฑ์ประหยัดน้ําด้วยเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการที่มีชื่อเสียงค่ะสุขลายวิวสุขุมวิทแร่กระสาใหม่คุณสมบัติน่าสนใจขนาดนี้มาดูตั้งแต่ทําเลที่ตั้งกันก่อนค่ะโครงการอยู่บนถนนแร่กรานะคะซึ่งเป็นเส้นทางที่แยกออกมาจากถนนสุข,ขุมวิท ที่ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรปราการส่วนในการเดินทางด้วยรถยนต์นะคะก็สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะสุขุมวิทเองก็ได้เทพารักก็ได้หรือว่าเส้นทางของตำรุบางพลีก็ได้และที่อยู่ด้านหลังก็คือโรบินสันสมุทรปราการค่ะที่ตั้งอยู่ปากทางถนนแพก,กษาพอดีพอดีส่วนวันว่างๆนะคะอยากไปท่องเที่ยวแบบเป็นธรรมชาติบางปูก็อยู่ไม่ไกล ไปดูนกไปรับลมทะเลแบบชิลๆได้สบายเลยขนาดอยู่ตรงนี้ลมดีมากๆเลยค่ะเข้าไปดูบ้านกันดีกว่าสุภาายวิวสุขุมวิทพระกษาใหม่นะคะเป็นโครงการของผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียงค่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของส่วนกลางต่างๆทั้งสระว่ายน้ําสวนสาธารณะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยได้มาตรฐานที่ดีค่ะและนี่คือบ้านมือสอที่เป็นเป้าหมายของเราในวันนี้ค่ะ ขนาดที่ดิน69ตารางวานะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่บริเวณบ้านให้เราได้จัดสวนปลูกต้นไม้ได้พอสมควรเลยทีเดียวและที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือโรงรถค่ะจอดได้2คันมีหลังคาคลุมเอาไว้ให้เรียบร้อยเข้าไปดูข้างในบ้านกันค่ะว้าวกว้างจังฟังก์ชันหลักๆของบ้านหลังนี้นะคะก็คือ3ห้องนอนกับ3ห้องน้ำค่ะแต่ว่าดูพื้นที่ชั้นล่างของเขาค่ะ เป็นโ p เพนสเปซขนาดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ด้านนี้ดูค่ะพื้นที่ยังเหลือ,อเยอะเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นพื้นที่อนเนกประสงค์ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการเลยยังไม่หมดค่ะยังมีพื้นที่ในโซนด้านหลังตรงนี้ค่ะนี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่กว้างพอสมควรเลยเพราะว่าตรงนี้วางโต๊ะอาหารได้มีประตูเปิดออกไปที่สวนด้านข้างได้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือห้องครัวค่ะห้องครัวนี้เป็นห้องครัวแบบปิดค่ะมีบานสไลด์เตรียมไว้ให้แบบนี้ด้วยแล้วก็พื้นที่ในห้องครัวห้องนี้ก็กว้างขวางดีค่ะมีเคาน์เตอร์ปูนเตรียมไว้ให้นะคะอ่อประตูด,ด้านหลังตรงนี้ออกมาที่ลานซักล้างเห็นไหมคะพื้นที่แบบว่าอยู่ได้สบายจริงๆขึ้นไปดูข้้วบนต่อค่ะ ดูพื้นที่บนชั้น2ค่ะประกอบไปด้วย3ห้องนอนกับ2ห้องน้ำนะคะแล้วก็แน่นอนมาสเตอร์เบดรูมของเราเชิญค่ะเป็นมาสเตอร์เบดรูมที่ไซส์บิ๊กเหมาะกับเจ้าของห้องเป็นอย่างมากเพราะว่ามีประโยชน์ใช้สอยฟังก์ชั่นต่างๆครบถ้วนทุกส่วนสามารถออกมาเปลี่ยนบรรยากาศที่ระเบียงได้อย่างสะดวกแล้วก็ด้านนี้ทำเป็นห้องเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยมีบานสไลด์กันด้วยแบบนี้เลย เป็น walk-in closet ค่ะเพราะฉะนั้นบิวอินตู้เข้าไปฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นตู้สูงเลยนะคะได้เก็บของได้เยอะแล้วก็ลึกเข้ามาด้านในก็คือพื้นที่ของห้องน้ำส่วนตัวของเจ้าของบ้านนี่การพื้นที่ไปให้เสร็จสับส่วนเปียกอยู่ด้านนี้มีที่นั่งอาบน้ำด้วยสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าครบทุกอย่าง ำแลที่ตั้งของสุภลายวิวสุขุมวิทแพรกษาใหม่น่าสนใจนะคะเพราะว่ากำลังจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาอำนวยความสะดวกในการเดินทางและตัวบ้านมือสองที่เราได้เห็นกันไปก็มีสภาพสวยงามพร้อมเข้าอยู่แถมยังเป็นทรัพย์สินของธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยช่วงนี้มีแคมเปญอยู่แล้วรวยเตรียมไว้ให้ค่ะให้ทั้งสิทธิพิเศษในการดูหงจุ้ยบ้านกับหมอช้างทศพรรีตุลาให้ทั้งสิทธิรับสร้อยคอทองคำพร้อมเทพเจ้าโชคลาภไฉ่ซิงเอีย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะต่อรองราคาบ้านหลังนี้ได้เลยค่ะ027776872รวมทั้งคุณสามารถเข้าไปดูบ้านมือ2รายการอื่นๆของธนาคารได้ที่ w w w b y a ไ a ด์เ m แต่ถ้าอยากจะดูในรูปแบบวิดีโอภาพคมชัดเสมือนกับได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้ก็ต้องเปิดบ้านพร้อมอยู่คัดสรรคุ้มค่ามืออาชีพ w w w y o u t u b e c o m t v h o m e b u y e r แล้วก็ Subscribe ไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดรายการดีๆแบบนี้อีกขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ